สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ของ ช่องเขยอีสานเกษตรพอเพียงครับมื้อนี้พาติดตามมาเบิง องุ่นแบล็คโอปอเริ่มเฮิมเริ่มเข้าสีครับภาษาองุ่นเขาเรียกว่าเข้าสีนี่ครับ สีที่สวย สีแดงสีเขียวสีดำองุ่นแบล็คโอปอสุกเต็มที่สีแดงแดงช้ำนะครับแดงช้ำเหมือนเลือดนกเลยนะครับแปลงนี้ หน่วยใหญ่หน่วยงามพร้อมดกครับ อยู่สวนองุ่นอยู่ที่บ้านถ้ำนะครับตำบล บ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา นะครับผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าสนใจเรื่องอยากปลูกองุ่นนะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำแนะนำด้วยครับ ยินดีให้คำแนะนำมาสนใจมาเบิ่งได้ แต่ว่าก่อนที่เบิ่งอย่าจะเบิ่งแต่อยู่ใน YouTube อย่างเดียวนะครับก่อนที่ตัดสินใจเบิ่งต้องมาแนะนำว่าให้มาดูที่สวนสวนใดก็ได้ครับทุกสวนนี่ครับ เพราะว่าการดูแลองุ่นมันสิยุ่งยากยุ่งยากหลายขั้นตอนครับหลายขั้นตอน ยุ่งยากมากๆเลยแหละครับหลายขั้นตอน เพราะว่าถ้าเฮาบ่ดูแลให้ดีๆแล้วมันเป็นพืชที่อ่อนแอต่อโรคนะครับอ่อนแอต่อโรค ถ้าเฮาดูแลบ่ถึงบ่เข้าใจ ไอ้ ความเป็นอยู่ของเขานะครับว่าเขาใช้ว่าชีวิตว่าวิถีชีวิตเขา <laughs> สร้างสรรค์ก็ได้นี่ครับมันสิสวย มันสิดูแลยากครับนี่ครับเห็นบ่ครับโรค แล้วก็นกครับนกมาเจาะนี่ต้องเป็นแต่มีตะข่ายล้อมแล้วครับจักหน่อยมีต้องมีตะข่ายล้อมแล้วนี่ครับ เห็นบ่ครับนกสิเจาะสิกินก็สิเน่าก็สิลามไปทั้งช่อเลยครับสิลามไปทั้งช่อเลย นี่คืออันตรายของ องุ่น ศัตรูไอ้ตัวนี้เป็นน้ำยาครับน้ำยาดักแมลงครับเป็นกาวดักแมลงมันเป็นน้ำยาเป็นกาวสีเหลืองครับ นี่ครับเพราะว่าทาไว้กับไอ้ วัสดุสีเหลืองเขาเอิ้นหยังก็คือจำชื่อบ่ได้ <laughs> นะครับคลิปบอร์ดนี่ยังไปบอร์ดบ่ครับ สีเหลืองเลยเวลากลางคืนมันสิสะท้อนแสงสะท้อนแสงแล้วแมลงเขาสิตาบอดสีเนาะเขาเห็นสีเหลืองเขาก็นึกเป็นแสงไฟอะไรอย่างเขาก็สิบินเขาใส่ก็สิติดพวกเพลี้ยเห็นบ่ครับดำๆที่อยู่หั่นพวกเพลี้ยไฟ แมลงต่างๆครับ ครับเป็น ที่ ดีคือเฮานี่ครับอันนี้ใส่ไปดูแล้วนี่คือติดเต็มเลยครับก็คือป้องกันแมลงแล้วก็มาติดกระต่ายเลยครับแล้วก็ป้องมันไปบ่ได้กระต่ายแล้วก็ คือเฮาบ่ต้องใส่สารเคมีหลายไหมครับไม่ต้องใช้สารพิษพ่นนะครับ บ่ต้องใส่สารเคมีนี่ครับ แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งเขาเป็นไอ้กาวเขาเอิ้นว่า สาร ล่อแมงนะครับล่อแมลงอันนั้นค่ะก็ บ่ทันแล้วลองใส่เบิ่งแต่ว่าหลายคนก็แนะนำว่าไม่ควรใช้เพราะว่ามันสิไปดึงแมลงเข้าสวนครับแมลงต่างๆปกติมันบ่เข้ามาอยู่แล้วพอมันได้กินตัวนี้มันก็สิเข้ามานะครับ นี่ครับหน้าฝนอันตรายหน่อยหนึงครับนี่ แตกน้อยเดียวครับเป็นเชื้อราเลยเชื้อราก็สิลามไปทั้งสวนเลย ลามไปถึงนี่ครับนก <laughs> โอ้ยเนาะนกเอี้ยงนก หลายอย่างครับหลายประเภทนี่ช่อนี่สิบ่ทั้งช่อแล้วครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่คือ โอ้ย ผลของผลไม้ที่นกเขาชอบ นกเขาแต่งครับ ที่สีสวยนะครับ ก็เชิญนะครับเด้อ ที่รอบนี้สีสุกช่วงนะ เป็นปลายเดือนกันยา หรือว่าต้นเดือนตุลา ตุลา 2563 นี่แหละครับ ติดตามนะครับ สวนองุ่นสุปรียา 0847684848 ครับ ยินดีรับใช้ครับ สวัสดีครับ